เป็น 55 บาท
เดี๋ยว อย่าล้างเอาแม่งต่ำ
เอามาล้างมันก็เค็มจ้ะ
เข้มค่ะ ธรรมดาไม่ได้เข้มค่ะ อ๋อมันก็พอดี
มันก็ว่าเห็น
ยาก็ห่วงกินอีกตัวลูกเขาเนี่ย
ไป50เจ้าของก็สิเฮ็ดเหีย มันสิเฮ็ดหยังมันสิซื้อหยัง โอ้ให้50 บาท
ก็ลืม
เจ้าของซื้อหยังก็บ่รู้
คือแล้วเอาไปใส่แล้วไปใส่แล้วก็ว่าบ่เห็นทันจ้ะ
ถ้าบ่น้ำเจ้าอีกก็แม่บ่เอาก็บ่แม่นแม่เอาใบ50มึงเอาให้แม่เมื่อวานนี้เอาให้มึง50มึงแม่ไปซื้อสบู่ ซื้อยาสาหัวซื้ออัน ผงซักผ้า บาทนี้อัน กูเอาให้มึงกูก็บอกมึงอยู่ว่า ใบ50ใบแม่อันเอามานำมึงนั่นแหละ อันมึงเอาให้แม่ละใบ50กูก็วางสิก็ใบ50ก็เรียกหามงกงก็เลขศูนย์ กูเอาให้กูก็มีสายอยู่กูก็เห็นอยู่ ว่ามึงที่บ้านก็เลยไปซื้อฝนตก เจ้าของที่ไปซื้อหยังก็บ่ฮู้ ที่เฮ็ดเสียใจก็บ่ฮู้ว่ามีใบ 1,000กับใบ20อันนี้กูก็บ่รู้จักกูได้เอาให้อีหลีเมื่อวานนี้
แม่เบิ่งหมามันกัด